รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะผมขอเริ่มต้นรายการแบบ VIP สุดๆเลยนะครับพี่ตุ๊กด้วยหัววัวแล้วก็หัวควายครับ
ค่ะ ข้างหลังเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
ดูหน้า
ทำไมอ่ะ
หัววัวหัวควายนี่นะคะมัน
ครับ
VIP ยังไงฮะคุณพ่อคะ
ฮะ
ไปบ้านใครหลาย ๆ บ้านเขาก็มีติดตกแต่งกันนี้ไม่เห็นแปลกเลย
พี่ตุ๊กครับ
อ่ะ
VIP อยู่แล้วครับเพราะว่าวันนี้ที่ผมจะพาไปชมเนี่ยไม่ใช่แค่ 2-3 หัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าคนเนี้ยเขาเก็บเป็นร้อยร้อยหัวเลยทีเดียว แต่เขาจะเก็บไปทำไมเก็บไปเพื่ออะไรทำไมถึงชอบเก็บนักอันนี้ต้องไปหาคำตอบกันที่จังหวัดขอนแก่นครับ
นี่คือหัวของวัวและควายกว่า 200 หัวที่คุณแย้มจุลาบุตรดี อดีตนายฮ้อยวัย 53 ปีผู้นี้ทยอยเก็บสะสมไว้ ตลอดในช่วงที่ตนเองมีอาชีพเป็นนายฮ้อย หรือพ่อค้าขายวัวควาย รวมถึงยังเป็นเพชฌฆาตล้มวัวควายมายาวนานมากกว่า 30 ปีค่ะ
อายุ 18 ถึง 19 ปีครับทำต่อจากพ่อมา มันได้เงินดีแล้วก็ มันเป็นงาน อาชีพของผมชอบมันด้วยครับตรงนี้คือสงสารเหมือนกันแต่ต้องทำ เพราะเรา มาสายนี่คือ ไม่มีเงินทุนเรียนครับ
แต่เดิมอาชีพนายฮ้อยนั้นนับเป็นอาชีพเก่าแก่ในท้องถิ่นภาคอีสาน เนื่องจากในสมัยก่อนการค้าขายวัวควายในท้องถิ่นเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าชาวบ้านในสมัยก่อนต่างมีอาชีพเลี้ยงวัวควายเหมือนกัน ส่วนตลาดการซื้อวัวควายมักจะอยู่ในถิ่นภาคกลาง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเดินทางต้อนวัวควายไปค้าขายนับแรมเดือน จึงต้องอาศัยการรวมตัวเดินทางเป็นหมู่คณะเพื่อความปลอดภัย และจากการเดินทางในลักษณะนี้ทำให้กลุ่มชาวบ้านที่นำวัวควายไปค้าขาย กลายเป็นอาชีพพ่อค้าคนกลางค้าวัวควายที่เรียกว่านายฮ้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่านายฮ้อยนั้นมีที่มาจากพ่อค้าวัวควายในสมัยก่อน หลังจากที่ทำการขายวัวขายควายได้ ก็มักจะเก็บเงินทองเหล่านั้นใส่ผ้าขาว ที่เย็บเป็นถุงเล็กๆสำหรับห้อยสะพายบ่าเอาไว้ ส่วนเศษเงินที่มีลักษณะเป็นเหรียญสตางค์มีรูก็จะเอามาร้อยเป็นพวงเข้าด้วยกัน และเนื่องจากภาษาพูดทางอีสานไม่มีรอเรือแต่จะออกเสียงเป็นฮอนกฮูกแทนคำว่าในฮ้อยจึงมาจากคำว่าร้อยหมายถึงเหรียญสตางค์ที่ร้อยเป็นพวงกันอยู่นั่นเองค่ะต่อมาเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปการค้าขายวัวควายก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยค่ะเนื่องจากมีถนนหนทางที่สะดวกสบายมากขึ้นนายฮ้อยจึงไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการไล่ต้อนวัวควายไปขายแบบเดิมๆอีกต่อไปแต่ว่าใช้รถบรรทุกในการขนย้ายวัวควายแทนและเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรสมัยใหม่ก็เริ่มเข้ามาแทนที่แรงงานจากวัวควายก็เลยทำให้นายฮ้อยเปลี่ยนจากการค้าวัวค้าควายเพื่อการทำนามาเป็นการค้าขายให้แก่โรงฆ่าสัตว์แทนค่ะ
ซื้อจากขอนแก่นครับขึ้นไปที่นนทบุรีใส่ไปเที่ยวละ33ตัว30ตัว ไปเสร็จปุ๊บไปทำที่นู่นเสร็จทำหมดคืนเดียว แล้วก็ได้ตังจากนู่นมาก็ขึ้นไปนครปฐมบ้านโป่ง เพชรบุรีราชบุรีแล้วไปซื้อโคเขาขุนไว้แล้วก็กลับมาทำเนี่ยที่นนทบุรีอีกทีหนึ่งได้ตังเสร็จจากตรงนั้นปั๊บแล้วก็ซื้อวัวเล็กลงมา ขอนแก่นมาเช็ดที่ขอนแก่นเพราะขอนแก่นกินวัวครับเขาไม่กินควายกัน มันจะหมุนเวียนอย่างนี้ครับไปทุกวันหมุนทุกเดือนไป ทุกวันเลยไม่ได้พักผ่อนที่บ้านรู้สึกว่าผิดครับ เรียกว่าเป็นบาปเวลาทำบุญผมก็ไปทำที่วัด ผมก็มีฟางขนาดกำมือให้พระเขาสวดให้เป็นทำบุญแผ่กุศลไปให้เขา
แต่ถ้าวัวควายตัวไหนมีหัวหรือเขาที่สวยงามถูกใจคุณแย้มก็จะขอซื้อคืนจากลูกค้าหรือโรงฆ่าสัตว์ที่ตัวเองนำวัวควายไปส่งในราคาหัวละประมาณ 2,000 บาทเพื่อเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงอาชีพนายฮ้อยของตนเองรวมถึงตั้งใจสะสมเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองไทยมาช้านานอย่างวัวควายเหล่านี้ค่ะ
ตัวนี้ที่ผมเก็บมาสะสมมานึกว่าตัวนี้ดีที่สุดครับ มันจะออกมาโพงสวยแล้วก็ขึ้นข้างบนหัวมันจะโหนกออกมาดูความยาวความใหญ่ความยาวของมันครับแล้วก็ความเป็นซีกของมันนะครับก่อนมันจะตายไปเพชรมาขอซื้อให้ผม70,000ผมไม่ขายพอต่อมาก็มันก็เลยตายไปก็เลยเก็บเขาไว้ที่บ้านมีมายืมไปทีนึงครับทางที่ไกลยืมไปเป็นถ่ายหนังให้แกยืมไป27หัวดูครับจากเขานี่นะครับมันจะสมบูรณ์แบบ มันจะมีฟันแล้วก็ มีฟันเข้ามาแล้วก็เขามันก็ออกมาสวย ตกสวยแล้วก็ขึ้นสวยครับ สมบูรณ์แบบจริงๆตัวนี้ให้เท่าไหร่ก็ไม่ขายตัวนี้ นี่ก็เหมือนกันครับอีกตัวหนึ่งเป็นวัว ฮินดูบาซินหูยาว หน้าโหนกตัวนี้ ผมซื้อมา33,000เขาปัดหัวโหนกหน้ายาวครับตัวนี้เป็นวัวตัวผู้
รู้ข่าวจากเพื่อนที่รู้จักกันมาทำงานนี่แหละครับเลยก็อยากรู้อยากเห็นว่าเขาเก็บไว้เยอะไหม แต่พอมาเห็นแล้วก็ทึ่ง คงจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดูภายเบื้องหลังครับ
จะมีคนเขาเคยมาดู ก็เขาก็จะคุยให้ฟังแล้วก็ลองมาดูแล้วก็เราก็ชอบอย่างนี้ด้วย ก็พอดีเพื่อนมันบอกมาก็เลยลองมาดูก็โอ้โหทึ่งนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็จะเห็นเฉพาะที่เป็นตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านนะเนาะทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วก็จะมีรถไถมีอะไรเนี่ยครับ ก็จะได้คุยให้ ลูกหลานฟังว่าลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยไปไปมาๆเดี๋ยวต่อไปอาจจะไม่ได้เจอแล้ว
ผมก็เลิกมาแล้วประมาณ 4-5 ปีนี้ครับผมเลิกมาผมไม่ทำแล้วเพราะว่าอายุก็แก่50 กว่าแล้ว
และในตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจแวะเวียนมาเยี่ยมชมและสอบถามความเป็นมาของหัววัวควายที่บ้านของคุณแย้มอยู่ตลอดค่ะโดยเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งคุณแย้มเองก็เต็มใจและก็ยินดีเปิดบ้านให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมได้แบบฟรีๆอีกด้วยค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆของอดีตนายฮ้อยอาชีพเก่าแก่ที่นับวันจะเลือนหายไปจากประเทศไทยลงไปทุกทีค่ะ
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อดีตนายฮ้อยท่านนี้เขาสะสมหัววัวหัวควายไว้มากขนาดนี้ก็เพื่อระลึกถึงอาชีพของตัวเอง
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงเก็บเอาไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้นั่นเอง
ใช่แล้วครับเอาละฮะช่วงนี้ได้ระลึกถึงอาชีพเก่าแก่ในอดีตกันไปแล้วนะครับช่วงหน้าครับมาย้อนระทึกกับนาทีชีวิตในเหตุการณ์คาร์บอมที่ลีการ์เด้นที่หาดใหญ่นะครับเมื่อคุณพ่อท่านหนึ่งยอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งแลกด้วยชีวิตเพื่อจะได้ลูกชายชีวิตกลับคืนมาแล้วก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดสักครู่เดียวครับ
ตอนแรกได้ยินเสียงครับสักแป๊บหนึ่งมันเหมือนกับมีอะไรระเบิดต่อครับแล้วก็มีเปลวไฟขึ้นมาแล้วตอนนั้นนี่คือเขาก็คิดเลยว่า
อืม อืม
มันต้องเป็นระเบิดแน่นอนไม่ถึง5 นาทีครับมืดมืดสนิทเลยครับ
คิดว่ามองไปข้างหน้าเห็นได้สักกี่เมตรครับ
คือหน้า30 เซนมั้งครับ
ฟุตเดียวนะ
ฟุตเดียว
ครับ